สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันสูตรที่หนึ่งบนนี่นี่ <laughs> ไล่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 มาโดนแล้ว เอาสูตรที่มันเข้า ที่มันเคยถูก มาลงต่อ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บน ที่หนึ่งบนเลยเนี่ยบนที่หนึ่ง จับคู่ จับคู่เลย มันจะง่าย ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ผิด ประจำวันที่สิบหก ทับ สิบ ทับหกเจ็ดอีกสองเดือนก็หมดปีแล้ว อีกสองเดือนก็หมดปีไปแล้ว เราจะใช้ ไม่ได้ใช้หลัก หน่วยหลักสิบเด้ ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้รางวัลที่หนึ่ง เอา เอา สิบล่างเนาะ เอามาหก เอามาหก ศูนย์ หก เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สอง ศูนย์ เราใช้แค่นี้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ข้อหนึ่ง ข้อสอง เราจะใช้หน่วยที่หนึ่งก็คือสาม สองครั้ง หน่วยที่สอง หน่วยครั้งที่สอง แล้วเรามาใช้หลักสิบล่าง ตัวนี้สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ามันหวีมันกล้วย <laughs> ขีดว่านี่ สามสองเป็นหกเลยเนาะ ก็คูณกันไปเลย บวกศูนย์ เท่ากับหก เจ็ด เก้า สองสี่เป็นแปดเลยเนาะ สี่ครั้ง สองสี่เป็นแปด เอาเป็นแปดไปเลย มันจะง่าย จะไม่เยอะ เขียนคนเดียวดูคนเดียว ขอโทษขออภัย แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองบวกสองนี่บวกหนึ่งคงที่บวกสามบวกเจ็ด บวกสองก็เป็นสอง จับคู่หกชุดหก เจ็ด หกศูนย์ หกสอง หลักร้อยอยู่คนละเล่ม <laughs> เอาหลักร้อยไปคนละเล่มเลย เดี๋ยวหลักร้อยของเราที่หลัง เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เลขที่ออกไปก็คือหกสอง เอาไปอยู่เล่มใด ไม่เห็นเลย ไม่ไม่เห็นก็ไม่ ไม่เห็นก็ไม่ขีด ไม่เห็นเอามือขีดไปเลยนี่แหละ เออ มือขีดออกไปเลย ตรงคือกัน หก หก สอง เลขหลักร้อยมีห้ากับหกเนาะ ห้าหกสอง หกหกสอง หลักร้อยหนึ่งวันมันก็มีห้ากับหก แต่หลักร้อยมือนี้มันมีสี่กับห้านี่ เดี๋ยวเอาหลักร้อยศูนย์หลักร้อยลงหายังไม่เจอเลยคลิปหน้าก่อน คลิปหน้าก่อนจำได้แต่ว่ามี สามเจ็ด ครั้งที่หนึ่งสองสามศูนย์ สองสามศูนย์ ครั้งที่สองเก้าศูนย์สี่ เราจะใช้ หน่วย หน่วยสองครั้ง หน่วยสองสองครั้ง เราจะใช้สิบล่างหนึ่งครั้ง อันนี้สี่ครั้งแต่ก็มีความหมายคือกัน คูณไม่ได้ ศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ บวกสี่ ศูนย์บวกสี่ โอ้ยขากล้องมันมาเขืองกันจ้ะ สาม บวกสี่ สาม สามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับสี่ห้า นี่เป็นตัวกลับ ที่ว่าผิด ผิดที่มันเป็นตัวกลับ สาม หก แปด บวกสามบวกสองนะคะ บวกหนึ่ง จับคู่กันนี้มันผิดที่ผิดเป็นตัวกลับนะคะ สี่สาม สี่หก สี่แปด สามห้า หกห้า แปดห้า เป็นตัวกลับกลับให้เรียบร้อย <laughs> กลับให้เรียบร้อย เลขหลักร้อยก็มีห้า หกห้า หกหกห้า เลขที่ออกไปก็คือหกห้า หกหกห้า ต่อมา ไม้บรรทัดลูกไปใส่ เอามาวางไว้แล้วก็ได้ เออ ต่อมาต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ หกหกห้า ล่างห้าเก้า ครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ห้าสาม ครั้งที่สองก็คือแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดเลยเลขหลักร้อยมันสี่ห้าหกเจ็ด แต่จะเอาแต่สี่ห้า จะมาห้าไหมหลักหลักร้อยมันจะมาห้าไหม เราจะใช้เหมือนเดิมสามครั้ง ตัวนี้หนึ่งสองสาม ล่างมาที่ตัวนี้ สามสองเป็นหก บวกสอง ห้า สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่ครั้งเลยจ้ะนี่สี่ครั้งเลย สี่หนึ่งเป็นสี่ หกเจ็ด แปด แปดเก้า จะมาบนมาล่างมีเก้าติดด้วย มีแปดติดด้วย เก้า บวกสามเป็นสอง สองเป็นสี่ จับคู่กันก็คือเห็นนี่หรอกเนาะ จับคู่กันก็คือแปดเก้า แปดสอง แปดสี่ แปดสองอีกแล้วงวดที่แล้วซื้อแปดสองเต็มสปีดไม่ออกย่อย หกสองแปดสองเลย เก้าเก้า เก้าสอง เก้าสี่ ตัวนี้ตัดออกไป นี่จะเป็นเก้าสามที่แปดสามแขน หลักร้อยมีสี่กับห้าดิ หลักร้อยมีสี่กับห้า เอาตัวไหนตัวนี้บ่ หลัก ห้าหกเจ็ด แปดเก้า หนึ่งสอง แปดหนึ่งหนึ่งไม่มี มีแปด มีแปดมีเก้ามีสอง แปดมีสองมีเก้า เอาที่แปดสองเก้าสองนะคะ ก็คือสี่แปดสอง เออ ตัวนี้เอาเป็นแปดศูนย์แทนนะ สี่กับศูนย์ตัวเดียวกันเนาะ แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ เอาเด้อ เนาะ ห้าแปดสอง ห้าแปดศูนย์ <laughs> สองแถวอันนี้ใส่ศูนย์แทนเลย มันมาหนึ่งอยู่ที่สี่แปด ชอบศูนย์ดิ หลักหน่วย เมื่อที่แล้วชอบห้าอยู่ แต่ไปปีนหกห้า แปดห้า สิบแปดห้า ไปออกหกห้า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ เอาไปแปดสองแก้แค้นมันดู ตามมันดู มันมาแปดสองเนี่ยมันมาแปดกับหนึ่งหลักสิบ หลักหน่วยมันมีสองกับศูนย์ จัดไป สี่หาง สี่หาง เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ สี่แปดตัดออกไป เอาแปดศูนย์แทนเลย ชอบแปดศูนย์อยู่ เอาสี่เป็นศูนย์แทน แปดเป็นสามบ่ แคปหน้าจอให้ดู หกสุด หกสุด แคปหน้าจอไล่ดูเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน แคปไปเลย ทุกครั้งจะดูคำเตือนเลยดิ มี เอฟ ซี บอก ค่ะ แคปไว้ดูเลยค่ะ F เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ผิดถูกขออภัย แคปไว้เลย ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า